โอ้ อะไรอะ ขอแนะนำผู้ดูแลจากการ ปิดก่อน เดี๋ยว ตัดมาตอนนี้อ่ะใครอะ ก็ใครที่มาตอนนี้นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วย วันนี้วันแรกของเราที่เรามา stream ให้ทุกๆคนดูกันนะคะ ก็เราจะมา stream ในการเล่นเกม Roblox นะคะ ก็มาเล่น map Forsaken นะ เออ ดูเพื่อความสนุกนะ ไม่ดราม่ากัน ตอนนี้มีคนดูเพิ่มเข้ามาสี่คน คนกดไลค์สอง ก็เดี๋ยวนะทำไมคนแต่งตัวแบบนี้เยอะจังเลย เราก็จะมาสอนเล่น Forsaken ไปในตัวเลย ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไลฟ์ครั้งแรก ไลฟ์สดครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ มีคนเล่นก็น้อยอยู่เหมือนกันเนี่ย โอ้ มีคนส่งอีโมจิลูกขนมมาให้ ขอบคุณมากนะคะ น้องอะไรไม่รู้ ยังไม่ได้อ่านชื่อเลย โอ้ เกมจบแล้วเหรอ ครูคริสชนะ เออ เด็กเด็กเจ๋ง มา เราจะมาสอนเล่นไปในตัวแล้วก็เล่นเพื่อความสนุก ตอนนี้เราเป็นวันเอกแล้วก็ชิดิกกี้ ถ้าเป็นเราเป็นเลยเราไปก่อนนะ โอเค ไปได้เลยค่ะ เราเป็นชิดิกกี้ใส่ skin ใส่ชุดปาโลมา มีคนตออยู่ข้างหลังด้วย ตอนนี้คนดูก็ยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะคะทุกๆคน โอ้ ครูคิดขอรับเราเป็นเพื่อนดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ว้าว จอห์นโด เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะไปหาเครื่องปั่นกันนะ <coughs> ปลอมเสียง อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ มันไม่ได้อยู่แถวๆเราใช่ไหม ไม่ได้อยู่ วิแต่แมปใหม่อ่ะ สวย นั่นไงเจอเครื่องแล้ว ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลย ไม่นะ มันมาแล้วพี่จ๋า เลยเจเดกกี้ช่วยฉันหน่อยดิ เออ ไม่โดน เฮ้ย มาถึงก็โดนเลยเหรอ หมดแรงหมดแรง ว้าย ช่วยด้วย ไม่มีใครไปช่วยเราเลยอ่ะ เพื่อนขี้งก จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่น่าได้ เอ้ย ตามหลังเลยเหรอ ว้าย อันนี้ก็ตามมาติดๆเลยเนี่ย ใครก็ได้ช่วยเราด้วย อะไรอ่ะ พี่เป็นเหมือนหนูเลยผู้ติดตามเยอะก็จริงแต่คนไม่ค่อยดูไลฟ์ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย พี่จะตุยเหรอ แล้วเหรอ แต่พี่ตุยไปตั้งนานแล้วจ้ะอ่ะเพื่อนมาเล่นด้วย เดี๋ยวพิมพ์หาเพื่อนก่อน เบลล่า เพื่อนเราชื่อเบลหญิงนะคะ ใครที่มาดู ใครที่เคยดูคลิปสั้นของเราอ่ะ อาจจะเห็นตัวละครที่ใส่ชุดแบบว่า เดี๋ยวค่อยอธิบายเราขออนุญาตคุยกับเพื่อนก่อน เบลเราจะบอกว่าเรา เอ๊ะเรากดสระไอแล้วนะทำไมมันไม่ขึ้นสักที ไม่ขึ้นจริงๆด้วย แย่ที่สุดเลย งั้นกดเป็นสระไอไม่ม้วนแทนดีกว่า เดี๋ยวนะ